สวัสดีครับ ในตอนนี้จะเป็นเรื่องของ PULL System นะครับ ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนเคยได้ยินกันไหมนะครับคำนี้ มันจะมีระบบที่เรียกว่า push กับ pull เนาะ อ่ะนี่ต้องอธิบายก่อนว่า production กับ inventory นะครับ จะรวมกันก็คือ PULL System คือดูทั้ง 2 ระบบนะ ดูทั้งในเรื่องของกระบวนการผลิตด้วย แล้วก็คลังสินค้าด้วยนะ อ่ะทีนี้ PULL System มันคืออะไร มันมีตัวอย่างยังไงนะ ลองดูจากตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าให้อธิบายง่ายๆเนี่ยคือ PULL System คือการผลิตที่จะต้องรอให้มีการสั่งซื้อก่อนถึงจะผลิต ถ้าเป็น push เนี่ยคือเรียกได้ว่ายังไม่ต้องรู้หรอกว่าจะมีใครซื้อของแล้วบ้างแล้วก็ผลิตไว้ก่อนผลิตเก็บสต็อกไว้ก่อน เช่นอะไรนะครับ เช่นอาจจะเป็นผลิตรองเท้านะครับ ยังไม่รู้หรอกใครจะมาซื้อก็ผลิตไว้ ผลิตเยอะๆ ถ้าเกิดมันขายหมดก็ดีไป ถ้าเกิดขายไม่หมดก็เหลือสต็อกก็ขาดทุนถูกไหม ทีนี้ถ้าเป็น pull เนี่ยคือต้องมีคำสั่งซื้อก่อนถึงจะเริ่มผลิต เช่นอะไรครับ เช่นสมมติว่าเป็นรถยนต์รถตีสักรถแบบ sport car หรืออะไรอย่างเงี้ยซุปเปอร์คาร์สักคันอย่างเงี้ย ต้องมีเศรษฐีมาสั่งก่อนว่าอ่ะผมจะเอาคันนี้นะครับ จากนั้นโรงงานค่อยเริ่มกระบวนการผลิต ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูย่อยในกระบวนการผลิตเนี่ย คือเราจะใช้ระบบเนี่ยคือต้องมีคำสั่งเรียกจาก station ก่อนหน้าก่อนจึงจะดำเนินการ เช่นอะไรครับ เช่นสมมุติว่า จากรูปนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นมีเหล็กเนาะมีเหล็กมา supply ถ้าเป็นแบบ push เนี่ยคืออ่ะเราก็มีเราเอาเหล็กมา stamp มาเข้าเครื่อง machine กัดกลึงต่างๆ แล้วมาขึ้นรูปใช่ไหมแล้วก็ไปประกอบ ก็จบเป็นเส้นสีน้ำเงิน ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่า push system นะทำไปก่อน แต่ถ้าเป็น pull ก็คืออ่ะสมมุติว่าลูกค้านะที่อยู่ด้านขวาเนี่ย สั่งแล้วอาจจะเอาของเนี่ยหนึ่งชิ้น ก็จะไปสั่งที่หน่วย assembly หน่วยประกอบหน่วยประกอบก็จะบอกโอเคไอ้ฝั่ง mold คือย้อนกลับไปครับ สั่งแล้ว mold ฝั่ง mold ก็จะบอกโอเค ต้องการของก็จะไปเรียกจากฝั่ง machine ฝั่ง machine ก็จะไปเรียกจากหน่วย stamp แล้วหน่วย stamp ก็ไปเรียกจากซัพพลายเออร์ที่เป็นตัวเหล็กมาอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่มีคำสั่งซื้อนะครับ ก็จะไม่มีการเรียกได้ว่าไม่ได้มีการดำเนินการในกระบวนการต่างๆนะอันนี้เห็นไหม product flow กับ pull signal เดี๋ยวจะค่อยๆขยายความนะอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะเทียบอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นแบบ push เนี่ยแบบผลักเนี่ยคือผลิตคราวละมากๆนะ มีวัสดุคงคลังสูง ความสูญเปล่าก็จะมากตามนะจำได้ไหม inventory ก็เป็นหนึ่งในมูดะนะหนึ่งใน waste แล้วก็คือเขาผลิตตามอะไร เขาก็จะผลิตตาม prediction การพยากรณ์ดูตลาดว่าอ๋อตัวตอนเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราดูหน้าเนี่ยจะสมมติผลไม้นี่กำลังต้องการมากก็เดี๋ยวผลิตไว้ก่อนเหมือนเดาเดานะครับ แต่ถ้ามีอะไรที่แบบเข้ามารบกวนมีโควิดเข้ามามีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหก็จะคาดเดาผิดไปเลยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเป็น pull นะคือรอให้มีคำสั่งซื้อก่อนแล้วค่อยทำจะเป็นไงครับก็คือจะผลิตทีละน้อยๆ มีวัสดุคงคลังน้อยความสูญเปล่าก็จะน้อยนะครับแล้วก็ผลิตตาม ความต้องการของลูกค้าโดยตรงแต่มันก็มีข้อเสียนะเดี๋ยวมาดูซึ่งไม่ได้หมายความว่า ทุกแบบการผลิตสินค้าทุกแบบต้องทำแบบ pull นะไม่จำเป็นบางประเภทก็ต้องแบบ push นะครับ อ่ะคำว่า lead time คืออะไรนะเรามาดู lead time ก็คือ เวลาตั้งแต่ เรียกได้ว่าตั้งแต่ลูกค้า สั่งแล้วกันสั่งซื้อจนไปถึงลูกค้าได้รับของ ใช้เวลาเท่าไหร่นะก็คือพอลูกค้าสั่งปุ๊บอาจจะต้องมี นู่นนี่นั่นตั้งแต่ในเชิงของการจัดทำแผนการผลิตประชุมเสนอผู้บริหาร เรียก มี คือจริงๆตรงนี้มันจะแบ่งเป็น lead time 2ประเภทคือ lead time ในเชิงตั้งแต่ ในเชิงเอกสารในเชิงตั้งแต่ ก่อนที่จะมีคำสั่งซื้อตั้งแต่เริ่มจะวางแผนผลิตวางแผนสร้างโรงงานอะไรเงี้ยก็จะมีตั้งแต่สีส้มมาแต่ถ้าเป็นสีเทาคือ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อปุ๊บเนี่ยกระบวนการอะไรบ้างมีจัดหาวัสดุดำเนินการผลิตจนถึงจัดส่งเนี่ยตรงนี้ lead time เท่าไหร่ ก็จะเป็นเวลาที่เราเอามาคำนวณนะซึ่ง lead time ควรจะเป็นไงครับ ควรจะมากหรือจะน้อย ถ้าเป็นไม่ได้ควรจะน้อยถูกไหมลูกค้าก็อยากสั่งปุ๊บได้เลยพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเนาะ แล้วเราทำไงให้ lead time มันน้อยที่สุด อ่ะ lead time ส่งผลยังไงนะครับ lead time ภาษาไทยเรียกว่าเวลานำนะ อ่ะก็คือเห็นไหมถ้า เราผลิตแบบดึงเนี่ย lead time มันก็อาจจะทำไมครับมันก็อาจจะเร็วก็ได้เพราะว่ามันมี supply อยู่แล้วถูกไหม supply หมายถึงว่าเราผลิตรอไว้แล้วอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะเร็วแต่ถ้าในแบบ pull เนี่ยมันก็อาจจะ ช้าหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสั่งซื้อลูกค้าต้องสั่งก่อนถึงจะเริ่มการผลิต ใช่ไหม แต่มันก็จะมีวิธีที่จะทำให้ lead time เร็วขึ้นในกระบวนการผลิต ในส่วนของ pull เนาะ อ่ะอีกคำหนึ่งเมื่อกี้ lead time ไปแล้วนะครับเวลานำอันนี้ต่อไปคือ takt time takt time เนี่ยคือ ง่ายๆคือระยะเวลาที่ ของ หนึ่งชิ้นจะผลิตเสร็จ โดยสูตรคำนวณก็คือว่าเอาจำนวนชั่วโมงที่ทำงานต่อวันเนี่ยมาหารจำนวน การผลิต ก็คือเอาเวลามาหารด้วยจำนวนก็จะได้ว่า เขาเรียกเวลาที่ใช้ต่อหนึ่งชิ้นนะครับ takt time เนี่ยเขาบอกที่มาจากเสียงกลองหรือ takt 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 เหมือนในหนึ่ง takt เนี่ยก็คือจะมีของเสร็จหนึ่งชิ้นไอ้ takt เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ก็จะเป็น takt time ก็จะมาที่คำว่า just in time นะ ก็น่าจะเคยได้ยินนะครับคำนี้คือประมาณว่าเป็นการเอาระบบ pull มาใช้นี่แหละ แต่ว่า เจาะลึกลงไปว่า จะผลิตให้มันแค่ทันเวลาเท่านั้น เราจะไม่ผลิตมารอแบบมาสต็อกรอแม้แต่นิดเดียวแม้แต่ไม่กี่วันก็พยายามที่จะไม่ให้ต้องมีสต็อกเลยนะครับ คือ ให้มี คำสั่งซื้อก่อนหรือว่าเนี่ยคำแรกว่าขายก่อนแล้วค่อยทำก็คือมีคำสั่งมาก่อนแล้วก็ค่อยผลิตใช่ไหมเพื่อจะไม่มีคงสินค้าคงคลังเหลือเลย นะเป็นการคิดแบบย้อนหลังนะ คือพอ just in time ก็คือ จะต้อง ดูกระบวนการที่ปลายทางก่อนว่าผู้บริโภคต้องการอะไร นะครับแล้วค่อยย้อนกลับไปจับเอ้ยต้องออกแบบอะไรให้มีมาตรฐานแบบไหนบ้าง นะจะใช้หลักการ pull นะ ไม่ใช่แบบ push นะ just in time คือแบบ pull กำบังนะกำบังเนี่ยอ่านว่ากำบัง คืออะไรนะกำบังเนี่ยเป็นสัญญาณนะเป็นสัญญาณ ที่ทำ ที่ถ้าย้อนกลับไปภาพที่บอกว่า station สุดท้ายจะบอก station รองสุดท้ายว่าเอ้ยต้องการของนะแล้วก็บอกไล่ย้อนหลังกันไปเนี่ย ไอ้สัญลักษณ์ตัวเนี้ยที่เขาใช้บอกว่าเฮ้ยมีคำสั่งซื้อมาแล้วนะมีต้องการ supply มาแล้วนะจาก station ก่อนหน้าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่ากำบัง ซึ่งในโรงงานอาจจะเป็นการ์ดก็ได้ หรืออาจจะเป็น ไม่รู้แหละเป็น SMS หรือเป็นระบบอะไรก็แล้ว แต่ที่จะไป notify ไปเตือน station ก่อนหน้าว่าต้องการ ของหรือว่าต้องการ supply จาก station ก่อนหน้าแล้วนะครับ อันนี้ทำให้มันเป็นแบบ pull ไง แล้วก็เป็นแบบ just in time ด้วย station ก่อนหน้าถ้ายังไม่ได้รับกำบัง เขาจะไม่ทำนะก็คือจะยังไม่เริ่มดำเนินการ จนกว่าจะได้กำบังมาก็จะเริ่มการผลิต อ่ะอันนี้ก็เรื่องของ การขนส่งนะใน pull เนี่ยก็จะต้องเน้นเรื่องโลจิสติกด้วยนะ เพราะว่าเราจะทำแบบพอดีไงใช่ไหม just in time เนี่ยก็ต้องสถานที่ขนส่งก็ต้องสะดวกง่ายต่อการขนส่งนะ มีเทคนิครายละเอียดปลีกย่อยเยอะเลยเรื่องโลจิสติกอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ เทคนิคการจัดเก็บแบบเข้าก่อนออกก่อนนะครับ มีภาชนะบรรจุของที่มองเห็นง่าย ที่เรามาดูถ้าพูดถึงเรื่อง lean เนี่ยก็จะไม่พูดถึงบริษัทนี้ก็กระไรอยู่นะครับ เพราะว่ามีที่มามาจากโตโยต้านะโตโยต้าเขาก็จริงๆเขาจะเรียกว่า TPS นะ Toyota Production System ก็คือคล้ายๆกันเนี่ยแนวคิด lean อาจจะมีปลีกย่อยที่ต่างกันไปนะ แนวคิดของ Toyota คือผลิตตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้เร็วนะครับ ด้วยสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ต้นทุนต่ำก็คือไม่มี waste นั่นเองพยายามให้ just in time ด้วยนะครับ อ่ะกลับมาที่กำบังนะกำบังก็เป็นส่วนหนึ่งของ just in time นะเพื่อทำงานให้มันแบบพอดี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 ไปอะไรอย่างเงี้ย นะส่วนใหญ่ก็อันนี้จะเป็นการ์ดนะตัวอย่างในโรงงานที่ถ้าเป็นแบบ ก็เขาเรียกว่าดั้งเดิมหน่อยนะจะเป็นการ์ดสมัยใหม่ ผมว่ามันก็จะมีเทคนิคที่เพิ่มแล้วล่ะก็มีการ์ดแล้วก็ไปติดกับคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ก็เป็นภาชนะที่แบบ เหมือน station สุดท้ายกำลังต้องการ part จาก station รองสุดท้ายก็ต้องเอาภาชนะพร้อมกับกำบังเนี่ยไปวาง แต่เราก็ Station รองสุดท้ายก็จะเห็นแล้วว่ามีความต้องการแล้วเขาก็จะผลิตมานะแล้วก็ทำแต่ถ้าเขาไม่ตัวเขาเองก็ไม่มี supply เขาก็ต้องเอาภาชนะของเขาเองเนี่ยกับบัตรกำบังเขาไปวางต่อใน station รองสุดท้ายอะไรเงี้ยเพื่อจะเรียก ให้มีของมาประมาณนี้นะครับ นี่แหละระบบภาชนะ ถ้าสมัยใหม่เขาอาจจะไม่ใช้ภาชนะแล้วนะครับเป็นระบบ containerless ก็คืออาจจะเป็นนี่แหละอาจจะเป็น เรื่องของอะไรล่ะสัญญาณบางอย่างนะไม่รู้แหละเป็นเดี๋ยวนี้เป็นดิจิตอลอะไรก็มีน่าจะมีหลากหลายวิธี นี่ตัวอย่างของกำบังการนะครับ ว่าต้องการของอะไร delivery ที่ไหนอะไรก็ว่าไป เนี่ยครับอันนี้ก็คือ เรื่องของ pull ถ้าเห็นภาพเห็นไหม customer ก็จะมี ไอ้การ์ดของ customer คืออะไรก็คือใบสั่งซื้อนั่นแหละ สั่งซื้อมาที่ตัว นี่เป็นอาจจะเป็นคลังนะ คลังสินค้าคลังสินค้าก็ส่งไอ้ กำบังว่าให้ไปผลิตใน production card เนี่ยส่งไปที่ supply process ก็ว่าไปนะครับก็ประมาณนี้ อ่ะจบแล้วตอนต่อไปเรื่องไคเซนนะ ก็จะดูว่าพอพูลแล้วเนี่ยมันจะปรับปรุงกระบวนการให้ดีขึ้นได้ยังไงนะครับ พบกันในตอนต่อไปครับ